SM AUTO CAR สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถ SUV มานำเสนอนะครับผมเป็น Honda CRV Gen ห้า นะครับผมปี สองพันสิบแปด ปลายปีนะ จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับ สีเทานกพิราบนะครับผมหรือสีเทาครับผมหน้าตาเดิมหน้าหลังเดิมนะครับผมไม่เคยติดแก๊สนะครับผมมือเดียวป้ายแดงนะครับผมน็อตไม่ขยับ สียังเดิมทั้งคันเลยนะครับผมไม่เคยเคลียร์สีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับผมก็ก่อนจะไปรับฟังรับชมคลิปนะฮะกดไลค์กดแชร์กดติดตามติดกระดิ่งให้ผมด้วยครับเดี๋ยวผมจะหารถสวยๆดีๆแบบนี้มานำเสนอนะครับขอบคุณครับ เริ่มต้นรีวิวกันช้าๆชัดๆพร้อมๆกันเลยนะครับผมไฟหน้านะผมเป็น Daylight Timing นะครับผมเป็นไฟเดิมแท้โรงงานของ Honda เลยนะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผมสวยๆเลยกระจังหน้าโครเมียมสวยๆนะครับ สีสันเต็มครับผม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมไม่มีริ้วรอยนะครับผม ตัวรถยังได้บางเดิมอยู่นะครับผมไม่มีคีเรสีแล้วก็ไม่มีชนนะครับ เลทไมล์น้อยด้วยคันนี้นะครับผมดูตัวถังตัวสีก่อนแล้วกันนะครับผมแก้ด้านซ้ายนะฮะก็คือเดิมหมดเลยนะครับกระจกด้านหน้านะครับผมเป็นของ Honda หมดเลยนะครับไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแตกนะครับ ภาษีนะครับผมหกมีนาหกเก้านะครับผมยังไม่ขาดนะครับผมกระจกปัจจุบันนะฮะไม่มีรอยสะเก็ดหินไม่มีรอยแตกร้าวนะครับ
Wow.
แม็กเป็นแม็กคู่ตัวรถนะแม็กศูนย์นะครับผมรับด้วยยางกู๊ดเยียร์นะครับผมปี สองพันยี่สิบสี่นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่นะครับตรงนี้เลยนะครับขนาดยางก็สเปคเดิมโรงงานเลยนะฮะสอง สาม ห้า หก ห้าขอบสิบเจ็ดนะครับผมแม็กศูนย์ Honda เลยนะครับผมช่วงล่างซุ้มต่างๆนะผมไม่เป็นสนิมนะครับไม่พ่นกันสนิมนะฮะไม่มีผุเลยนะครับผมพร้อมใช้เลยนะนี่นะให้ดูโดยรวมนะฮะมิติเส้นสายตัวถังของเขานี่คือแบบสวยมากเลยนะครับผมก็ล้างทำความสะอาดสปาขัดสีเคลือบสีมาเบื้องต้นนะครับผมอย่างอื่นก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมีให้แล้วก็คิ้วกันศาสตร์ตรงรุ่นของ CRV แท้เลยมีให้นะครับผมเป็น
Wow.
keyless start นะครับผม เป็นกุญแจ keyless นะผมเป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับผมกุญแจต่างๆก็ครบเลยนะครับนี่นะฮะ สวยๆเลยนะฮะเดี๋ยวลองเคาะ ไล่ดูนะครับแก้มฝั่งหน้าด้านซ้ายนะประตูหน้าซ้ายครับ ประตูหลังซ้ายครับผมนะฮะบางเดิมหมดเลยนะครับ สะโพกต่างๆนะครับผมสีสันเต็มนะครับผม โดยรวมถือว่าโอเคมากคันนี้ครับผมเป็น CRV Gen ห้า เป็นคันแรกของช่องผมเลยนะที่ซื้อเข้ามานะปกติผมจะได้
Wow.
CRV Gen สาม Gen สี่นะครับผมตัวนี้จะเป็นคันแรกเลย CRV Gen ห้า นะครับผมรุ่นย่อยของเขาก็คือเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย นะครับเป็นตัว S นะครับผมเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะแต่ว่าได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมเป็น เค ยี่สิบสี่ วี นะฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับ หลังคาก็เงาครับผมไม่มี ลักยิ้มไม่มีรอยซีดนะฮะรถสภาพนี้ถือว่าเหมือนป้ายแดงเลยกลิ่นภายในคือยังใหม่อยู่เลยนะครับผม อ่าถัดมาเรามาดูด้านท้ายครับผมโลโก้ Honda นะฮะ CRV นะฮะไฟทับทิมเซ็นเซอร์ถอยหลังกล้องมองหลังนะฮะ i-VTEC นะครับผมอยู่ครบๆเลยนะครับทะเบียนก็สวยครับผมแปดกชนะครับผมสี่สามเก้ากรุงเทพมหานครนะครับ มีไฟหลังนะฮะเป็นไฟทับทิมนะฮะแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้สองจุดด้านหลังนะครับของเดิมจากโรงงานเลยแล้วก็ปลายท่อเป็นสแตนเลสมาให้เลยนะครับผมนะครับแล้วก็มีกล้องมองหลังให้นะฮะเป็นของโรงงานเลยนะครับประตูด้านหลังก็เป็นไฟฟ้านะครับผมกดด้วยรีโมทได้เลยนะนี่ กดที่รีโมทนะครับเดี๋ยวผมลอง test ให้ดูนะครับ อ่าเปิดขึ้นมาได้เลยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม เปิดปิดอ่าภายในตัวรถก็ได้นะครับผมหรือจะมากดตรงฝาท้ายก็ได้นะครับผม เวลาเราจะปิดนะครับผมมานะครับเดี๋ยว test ให้ดูก่อนนะครับ อ่านะครับ ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ ถัดไปครับเดี๋ยวเรามาชมด้านขวานะครับของตัวรถบ้างนะครับผมเริ่มจากสะโพกแล้วกันนะฮะฝั่งด้านขวานะฮะก็ยังบางเดิมอยู่ทั้งคันนะครับผม คือสียังไม่เคยเคลียร์นะฮะบางๆเลยนะครับ แก้มหน้านะครับผมฝั่งด้านขวา นะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมก็ใครที่กำลังมองหารถ SUV ราคาถูกสุดในตลาดผมขอแนะนำคันนี้เลยนะฮะกับ
Wow.
Honda CRV Generation ที่ ห้า นะครับผมเป็นตัว สองจุดสี่ S นะครับผมเกียร์ออโต้ CVT เจ็ด Speed นะครับผมสวยๆเลยไม่เคยติดแก๊สรถเช็คศูนย์เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ฟิล์มลามิน่านะครับผมหน้า สี่สิบ ที่เหลือก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันนะครับผมสวยๆเลยนะครับครับผมถัดมาครับเดี๋ยวเรามาชมนะครับภายในบ้างนะครับก็คันนี้ก็ภายในของเขาก็จะเป็นเบาะหนังแท้เลยนะฮะเป็นหน้าสัมผัสนะครับผมสวยๆนะครับระบบไฟฟ้านะฮะพับ ไฟฟ้าใช้งานได้หมดนะฮะกระจกเป็นแบบออโต้นะครับผมเดี๋ยวผมกดขึ้นสุดลงสุดให้ดูก่อนนี่นะฮะเป็นกระจก พับไฟฟ้าอัตโนมัตินะครับผมใช้งานได้หมดนะฮะพับ ซ้ายขวานะครับผมใช้ได้หมดนะครับเดี๋ยวลอง test กันไปให้ดูกันคร่าวๆนะฮะ แอร์เป็นแอร์ออโต้เป็นแบบ Dual Zone นะเป็นระบบ Push Start นะครับผมตัวควบคุมประตูด้านหลังไฟฟ้านะฮะปิดการลื่นไถลนะปรับไฟสูงต่ำด้านหน้านะครับผมเบาะฝั่งคนขับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะปรับได้เดินหน้าถอยหลังนะครับผมพนักพิงแล้วก็หนุนหลังนะฮะมีครบเลยนะครับผม ส่วนตัวควบคุมไอ้ตัวนี้ก็เป็น Black Piano นะครับผมเป็นสีดำเงาเลยสวยๆนะครับผมไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะผมของ Honda ตรงรุ่นเลยหุ้มด้วยหนังแท้มี cruise control ให้ครบนะครับผมมี เอ บี เอส มี Airbag ครบเลยนะครับ Airbag คันนี้มี หก ลูกนะฮะมีฝั่งผู้โดยสารด้านซ้ายหนึ่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับแล้วก็เสา A นะผมซ้ายขวาเลยนะครับผมแล้วก็นี่ครับผมฝั่งคนขับเบาะคนขับนะฮะแล้วก็ของผู้โดยสารด้านซ้ายนะครับ เบาะก็เป็นหนังแท้นะฮะก็จะมีริ้วรอยขึ้นลงตรงนี้นะครับผมตามการใช้งานนะครับผมนิดนึงนะครับไม่ถือว่าน่าเกลียดนะครับผมโดยรวมถือว่าโอเคนะฮะเดี๋ยวผม test ระบบ เบาะไฟฟ้าให้ดูนะเดินหน้าถอยหลังพวกนี้นะฮะ ใช้งานได้หมดนะฮะขึ้นลงนะครับ นะฮะขึ้นลงนะครับผมแล้วก็พนักพิงนะครับผมสามารถใช้งานได้หมดนะครับไม่มีตรงไหนเสียนะครับแต่ฝั่งผู้โดยสารฝั่งด้านซ้ายก็จะเป็นเป็นแบบ manual นะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะ สองจุดสี่ S นะครับผมราคาออกห้างคันนี้อยู่ที่หนึ่ง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะครับผมก็อีกประมาณพันหนึ่งจะเป็นล้านสี่นะแต่ปัจจุบันนี้คือราคาถือว่าถูกมากนะผมไม่ถึงหกแสน ห้าแสนกว่าบาทนะครับเดี๋ยวราคาผมแจ้งไว้กลางคลิปนะฮะเดี๋ยวผมขอรีวิวกันชัดๆก่อนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูไมล์นะฮะไมล์ปัจจุบันของเขานะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย กิโลเมตรนะครับ มี book service ครบเลยนะครับ ผมเพิ่งไปถ่ายน้ำมันเครื่องมานะครับ นี่จะให้ดูนะครับผมรายละเอียดนะครับ ศูนย์นะครับผมอันนี้ไมล์ ถัดไปนะผมก็คือถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันสามสิบแปด กิโลนะครับเป็นของ Honda เลยนะครับผม แต่ผมต้องนัดเข้าศูนย์ของ Honda นะก็คือยังไม่ได้นัดก็คือผมก็เลย ถ่ายที่ศูนย์ข้างนอกเลยนะครับเป็นของ Autobus นะครับผมนี่นะวันที่รีวิวก็คือวันนี้เลยวันที่ ยี่สิบหก มีนาหกแปดนะครับผมมาอยู่ที่ หนึ่งแสน ถัดไปนะฮะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่ร้อย นะครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลนะฮะอันนี้มาอยู่ที่ปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน นะครับผมอีกหมื่นกิโลนะครับถ่ายให้เป็นกึ่งสังเคราะห์แท้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมไปเลยนะฮะพันกว่าบาทนะครับเปลี่ยนกรองเปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวหน้าจอสัมผัสนะครับผมก็เป็นระบบนะครับผม Apple CarPlay นะฮะหรือเป็น Android นะครับผม Auto นะขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผมควบคุมแอร์ได้ที่ตรงนี้เลยนะฮะ Dashboard นะครับผมเป็นระบบ Auto แอร์ก็เป็นแอร์แบบ Auto เป็นแบบ Dual Zone แบ่งโซนนะครับผมก็ถือว่าเป็นคล้ายๆของตัวท็อปเลยเหมือนกันนะครับผมส่วนเบรกมือนะครับผมก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับผมแล้วก็มีเบรกโฮนะครับผมแล้วก็ Econ Mode ก็คือโหมดประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับผมเกียร์เป็นแบบออโต้นะครับผมสามารถเล่นเกียร์ได้นะเป็นแบบโหมดสปอร์ตนะฮะขึ้นเขาลงเขานะครับผมตัวนี้จะเป็นเกียร์ ซี วี ที นะฮะเจ็ด speed แล้วนะเข้าเกียร์นุ่มนวลเสถียรมากๆครับผมถือว่าขับดีมากนะผมขับดีกว่า Generation สี่ มากๆเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะจับ ซี อาร์ วี Gen สาม กับ Gen สี่ มานี่เป็นคันแรกที่ผมได้ลองนะถือว่าประทับใจมากเลยนะครับเหมาะสมกับคนที่กำลังมองหารถ เอส ยู วี ห้า ที่นั่งนะครับอาจจะมีทั้งหมด สาม รุ่นนะก็คือมีตัว สองจุดศูนย์ สองจุดสี่ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะแต่ของผมที่เอามาคือเป็นตัวเบนซินนะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะบล็อกของเขานะ เค ยี่สิบสี่ วี ที่บอกไปนะฮะเป็นบล็อกใหม่แล้วนะครับผม VTEC หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับผมค่อนข้างตอบสนองไวเลยนะครับ มีทั้งหมด ห้า ที่นั่งแล้วก็มี เจ็ด ที่นั่งนะของผมได้มาเป็นตัว low นะฮะเป็นตัวเริ่มต้นก็ราคาอาจจะถูกหน่อยนะครับผมก็อยู่อยู่ไม่เกิน หกแสน บาทนะคันนี้ตามโชว์รูมตามเต็นท์ทั่วไปต้องมีประมาณ หกแสนห้า ถึง เจ็ดแสน นะแล้วแต่สภาพนะครับผมแต่คันนี้ผมบอกเลยว่าผมคัดมาให้พี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี นะฮะที่ต้องการหา ซี อาร์ วี ใช้งานในครอบครัวนะผมบอกเลยว่าคุ้มไม่ไม่ถึง หกแสน นะครับผมเดี๋ยวดูรีวิวกันก่อนนะครับผมหากใครใจร้อนก็ speed คลิปวิดีโอได้เลยนะฮะคลิปนี้ก็จะลงละเอียดลึกนิดนึงครับเพราะว่ารถค่อนข้างมีราคาเราก็อยากให้ผู้ชมทางบ้านนะหรือดูคลิปนะฮะ ได้รถสวยๆดีๆไปใช้นะฮะทุกอย่างคือรายละเอียดคือยังคงสภาพป้ายแดงอยู่นะครับผมนี่ฮะที่เก็บของต่างๆของเขานะสไลด์นะครับผมแล้วก็มี power outlet ช่อง ยู เอส บี นะครับผม ช่อง charger นะ เอช ดี เอ็ม ไอ ทุกอย่างคือครบหมดเลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับผม power outlet สิบสอง โวลต์นะครับผมมีที่วางแก้วนะที่วางเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่พักแขนนะครับผมมีให้ครบนะครับ แล้วก็ช่องเก็บของเก็บเอกสารนะครับ รถคันนี้มี book service ครบเลยนะครับ book service ครบเลยนะฮะนี่นะฮะ รถเข้าศูนย์ทุกระยะนะครับผมมีที่ ไม่ครบระยะก็ที่ผมเอามาถ่ายเนี่ยเพราะว่าผมไม่ได้นัดศูนย์ก็คือถ้าเรานัดเราต้องจะถ่ายเราต้องนัดเขาก่อนนะครับผมอันนี้คือผมเข้าอู่ข้างนอกเลยนะครับนี่จะเป็นศูนย์ไม่ได้มาตรฐานเหมือนกันนะฮะเข้าศูนย์หนึ่งแสนกิโลนะฮะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไมล์มันจะอยู่แสนสองนะครับหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันนะครับ ก็ถือว่าเป็นไมล์แท้นะฮะเพราะว่าผมทำการเช็คไมล์เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าอุ่นใจและสบายใจได้ครับ ซื้อรถกับทางผมนะผมไม่ เขี่ยไมล์แน่นอนรับประกันเลย ถ้ารถไม่เยอะผมก็แค่ผ่านไม่นำเข้ามาขายดีกว่ารถในตลาดมีเยอะแยะให้เราเลือกนะฮะคือผมซื้อรถหนึ่งคันก็เลือกรถเหมือนผมซื้อมาใช้นั่นแหละ แต่ผมจะล้ำหน้ากว่าลูกค้าที่ซื้อใช้อยู่เสมอนะฮะเพราะว่าผมต้องศึกษาค้นคว้าเรื่องรถตัวถังต่างๆ ให้มันละเอียดไม่งั้นผมเป็นพ่อค้าขายรถไม่ได้ ถ้าเรารู้ไม่ลึกจริงนะครับ นะฮะก็ถือว่าโชคดีครับใครที่กำลังมองหารถ SUV นะครับผมห้าที่นั่งผมบอกเลยคันนี้คุ้มแน่นอนนะครับผม ถัดมาครับเรามาชมห้องโดยสารนะครับผม ซี อาร์ วี ก็ยังคงเอกลักษณ์เดิมครับผมประตูเขาจะอยู่ที่ สี่สิบห้า องศาจะเปิดได้ค่อนข้างกว้างเพื่ออะไรเพื่อคนมีอายุขึ้นลงสะดวกนะครับผมก้าวขึ้นสะดวกนะครับผมรถก็ถือว่าไม่สูงเกินไปนะครับหรือเราจะวางของชิ้นใหญ่นะครับผมจะ สามารถขนของชิ้นใหญ่แบบเข้าแบบง่ายๆเลยนะครับผมนี่ฮะเบาะหนังของเขาก็เป็นหนังแท้น่าสัมผัสด้านหลังไม่มีตำหนินะครับผมสามารถพับได้นะครับปรับด้านหลังได้นะตรงนี้ผมจะลองพับให้ดูก่อนเป็นแบบ หกสิบ สี่สิบ แล้วกันนะครับเขาเรียกกันนะครับผมฝั่งนั้นก็จะใหญ่หน่อยฝั่งนี้ก็จะเล็กหน่อยนะครับมีถาดกันเปื้อนให้นะครับนี่นะฮะ แล้วก็มีที่พักแขนให้นะครับวางแก้วได้สองใบนะครับผมนะฮะเบาะหนังแท้แล้วก็มีแอร์ด้านหลังนะครับครบเลยนะฮะกระเป๋าใส่เอกสารให้นะฮะเป็นพรมกระดุมนะฮะมี scuff plate ของ ซี อาร์ วี มีไฟสะท้อนแสงให้สวยๆเลยนะฮะ ระบบเครื่องเสียงนะผมมี tweeter คู่หน้าคู่หลังครบเลยนะฮะตัวควบคุมต่างๆเป็น piano black นะฮะกระจกขึ้นลงสุดนะครับผมเป็นออโต้นะฮะกดคลิกเดียวนะฮะขึ้นกระดกคลิกเดียวก็ขึ้นเลยนะครับผม ถัดมาฮะเดี๋ยวลองนั่งให้ดูฮะภายในก็บอกเลยบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับผมกว้างแล้วก็นั่งสบายนะฮะแอร์เย็นทั่วถึงทุก พื้นที่ของห้องโดยสารเลยนะนี่นะฮะพรมเพดานต่างๆก็ไม่มีเลอะนะครับผม รถคันนี้ลูกค้านะฮะเจ้าของเดิมดูแลนะฮะใช้ ค่อนข้างถนอมนะฮะ มีมือโหนให้ครบเลยสี่ฝั่งนะฮะ ฝั่งคนขับก็มีนะฝั่งผู้โดยสารก็มีครบเลยนะครับใช้งานได้หมดนะครับ อ่ะแล้วก็มีแอร์นะครับผมด้านหลังให้แล้วก็มีนะครับนี่ที่เสียบ ยู เอส บี นะฮะ นี่นะที่ชาร์จแบตนะครับมีให้ครบนะครับ ไม่มีอะไรแตกหักฮะช่องแอร์ต่างๆครับผมไม่มีแตกหักนะครับ นะฮะก็ประมาณนี้ฮะอ่ะโอเคครับเดี๋ยวถัดมาให้ดูโดยรวมก่อนนะครับผม นี่โดยรวมของเขานะฮะห้องโดยสารอ่าตอนหน้านะครับผมก็สำหรับคนที่กำลังมองหา SUV นะผมห้าที่นั่งนะครับคันนี้เป็น CRV Gen ห้านะฮะปี สองพันสิบแปด ปลายปีนะฮะจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้เรทมาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน กิโลแท้นะครับผมรถใช้น้ำมันล้วนๆเลยไม่เคยติดตั้งแก๊สไม่เคยชนสีเดิมทั้งคันน็อตไม่ขยับนะครับผมหน้าตาเดิมหน้าหลังเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับผมขอเปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะที่แรกผมจะเอามาขายสัก หกแสนหนึ่ง หกแสนสอง แต่เผอิญเช็ค ทางตลาดไปแล้วผมว่า ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน เนี่ยเป็นราคาที่ดีนะครับผมไม่สูงเกินไปไม่แพงเกินไปฮะอยู่ตรงกลางเกือบลงมาล่างๆด้วยซ้ำปกติราคา ห้าแสน กว่าห้าสักประมาณ ห้าแสนห้า ห้าแสนหก ลงมาเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแต่เรทไมล์จะปาประมาณ สองแสนแปด สามแสน สี่แสน ไมล์มันจะเยอะนะครับ ตรงนั้นก็คือเราตามสภาพแล้วกันนะฮะแต่อันนี้คือผมคัดมาก็อยู่ประมาณนี้ไม่ถึง หกแสน รับรองว่าท่านได้รถไปคุ้มแน่นอนผมบอกเลย warranty นะเรื่องโครงสร้างเรื่องเรทไมล์นะครับซื้อไปขับอย่างเดียวเติมน้ำมันขับอย่างเดียวคันนี้นะครับคุ้มสุดๆเลยนะอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน หกแสน มีทอนนะที่ผมแจ้งไว้นะครับก็ท่านใดสนใจนัดดูรถได้ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะหรือโทรสอบถามนะครับผม ศูนย์ หก ห้า แปด สอง แปด สอง ห้า ห้า เก้า นะครับผมนัดดูรถได้ทุกวันที่อำเภอบางบัวทองนะครับผมหรือไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับผมโทรสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับหรือติดต่อไปที่เพจก็ได้นะครับผมมีเพจ Facebook นะครับผม SM Auto Car นะครับผมชื่อชื่อตรงๆตามช่องผมเลยนะฮะ SM Auto Car นะครับผมดูได้ทุกวันมาทดลองขับทดสอบขับก่อนได้นะครับผมมาดูนะครับผมไม่ซื้อไม่เป็นไรไม่ว่ากันครับถัดไปเดี๋ยวเรามาชมห้องเก็บสัมภาระกันแล้วกันนะครับกันนะครับผมด้านหลังก็ค่อนข้างกว้างนะฮะเก็บกระเป๋าเดินทางเก็บของได้แบบจุๆเลยนะฮะมีถาดกันเปื้อนตรงรุ่นของ Honda CRV มาเลยนะฮะแล้วก็มีพรมนะฮะสวยๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายกันนะครับตัวนี้เป็นล้ออะไหล่นะครับผมขอบสิบเจ็ดนะฮะล้อลายเดียวกับตัวรถเลยนะฮะเป็นล้อแม็กนะครับผมยางกูดเยียร์เหมือนกันนะครับผม ยังไม่เคยลงพื้นเลยตัวนี้นะฮะมีอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินมีแม่แรงมาให้ครบเลยนะครับ มีไฟนะผมส่องห้องโดยสารให้นะฮะทั้งฝั่งด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับ ถ้าเราต้องการพับเบาะนะครับผมเราอยากวางของชิ้นใหญ่เราก็สามารถโยกคันโยกตรงนี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมเทสให้ดูนะครับ นะครับก็ยังใช้งานได้อยู่นะฮะที่ผมบอกไปแบบหกสิบ สี่สิบนะครับผม ฝั่งด้านซ้ายจะหกสิบฝั่งด้านขวาจะ สี่สิบนะนี่ฮะ ให้ดูนะฮะก็คือแบบ กว้างกันเลยทีเดียวนะฮะสามารถแคมปิ้งนะฮะใส่ที่นอนนะผมสามฟุตครึ่งนะฮะนอนได้แบบสบายๆเลยนะครับผมรถครอบครัวจริงๆนะครับ แล้วก็มาดูโครงสร้างด้านหลังนะผมเริ่มจากน็อตนะครับผมน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับ อยากให้ดูนะมืดนิดนึงนะฮะพอดีผมรีวิวในบ้านนะฮะ นี่นะครับ น็อตไม่มีถอดฝั่งด้านซ้ายนะครับผมรางน้ำเม็ดอาร์คนะฮะ อยู่ครบเลยนะครับผมไม่เคาะไม่พ่นไม่โรยนะฮะ ถัดมามาดูฝั่งด้านขวาบ้างครับ นี่ครับ ไม่มีถอดนะครับผมเดิมๆหมดเลยนะฮะ เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ประมาณนี้ครับผม ช่วงล่างอ่ะอย่าก้มให้ดูใต้ท้องนิดนึงนะครับ ใต้นะครับใต้ท้องก็เดี๋ยวผมขึ้นภาพนิ่งไว้ให้แล้วกันนะครับอันนี้ให้ดูแบบเรียวๆ ไม่ไม่ผุแล้วก็ไม่เป็นสนิมมีแผ่นซับเสียงกันเสียงให้นะครับผมไม่มีติดตั้งแก๊สนะครับผม เดิมๆเลยนะครับผมไปถ่ายน้ำมันเครื่องมาผม ทำการถ่ายใต้ท้องมาแล้วนะสำหรับคนที่อยากดูใต้ท้องนะครับผมนะฮะโอเคครับเดี๋ยวถัดไปเราไปดูหน้าฝั่งด้านซ้ายบ้างนะครับ ปิดฝาท้ายเรียบร้อยนะฮะ ถัดมามาดูหน้าซ้ายบ้างครับ นี่ครับหน้าซ้ายนะผมเริ่มจากแผงประตูนะฮะสวยๆนะฮะเป็นระบบ นี่ครับคลิกขึ้นมาครั้งเดียวนะฮะ ขึ้นลงปกติไฟฟ้านะครับผม ลำโพง tweeter เสียงกลางแหลมเสียงแหลมนะครับผมคู่หน้านะครับ เบาะฝั่งผู้โดยสารฝั่งซ้ายนะครับผมสวยๆนะฮะพรมกระดุมนะครับผม แล้วก็เพจนะครับผมนี่เพจตัวรถนะฮะตัวถัง serial number นะครับผมตัวถังจะอยู่ด้านหน้านะผมตัวนี้จะเป็นรหัสเครื่องที่ผมบอกไปเป็น เค ยี่สิบสี่ วี นะครับผม แล้วก็รหัสตัวถังนะครับผมอันนี้เป็นเพจนะจากโรงงานไม่เคยแกะเลยนะครับ แล้วก็มีแผ่นตัวพลาสติกตรงนี้นะครับผมตัวภายในคือเดิมหมดเลยนะครับผมไม่เคาะไม่พ่นไม่โรยนะครับประตูนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับ นี่ครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับผมประตูสี่บานนะครับ ใช่ครับผมนี่แผงประตูสวยๆนะครับ กระจกไฟฟ้าครับกดขึ้นสุดลงสุดนะครับผมใช้งานได้ปกติ เนี่ยนะฮะเบาะนะฮะที่ผมพับไว้นะครับผม ห้องกว้างเลยนะครับ เสาซีนะครับผม สะโพกฝั่งอ่าหลังหลังซ้ายนะฮะเสาซีก็คือไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีโรยนะครับ สวยๆเลยนะครับผมบอกเลยใครได้ไปคันนี้คุ้มมากนะฮะจ่ายไม่แพงไม่ถึงหกแสนนะครับผม ประมาณนี้โอเคถัดไปเดี๋ยวเราไปชมเครื่องยนต์กันเลยนะครับ ห้องเครื่องคันนี้บอกเลยว่าเดิมสุดๆนะครับผมผมล้างทำความสะอาดลงแว็กเฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับผมเครื่องยนต์แห้งๆไม่ไม่มีเยอะไม่มีซึม เริ่มจากโครงสร้างน็อตนะครับผมไม่มีถอดนะครับผมแล้วก็มีบาร์โค้ดของโรงงานให้นะครับผม ซุ้มเดิมนะฮะซุ้มเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะ โดยรวมถือว่าเดิมทุกจุดเลยนะครับ เป็นน้ำยา coolant นะฮะเติมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะครับ แบตเตอรี่ สาม เค แบบแห้งนะครับผมแบตใหม่นะครับ เดิมทุกจุดนะครับผมโครงสร้างเดิมนะฮะอุปกรณ์สายไฟนะฮะกล่องฟิวส์ต่างๆอยู่ในสภาพพร้อมใช้นะครับ น้ำมันเครื่องเพิ่งถ่ายมานะครับผม เป็นใสเลยนะครับเป็นสังเคราะห์แท้นะฮะแถมไปเลยนะครับผมลูกค้าซื้อไปก็ใช้กันอีก หนึ่งหมื่น กิโลค่อยเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ผมแถมให้เลยนะครับเครื่องยนต์แห้งๆนะฮะอลูมิเนียมนะฮะใสๆอย่างนี้เลยนะครับ โอเคครับถัดไปเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์เลยนะอันนี้ผม on กุญแจไว้อยู่เขาจะมี Daylight Timing นะติดตอนกลางวันนะตอนกลางคืนก็จะแสงก็จะ drop ลงนะครับผมซ้ายขวาติดปกตินะครับ เดี๋ยวผมให้ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ รุ่นนี้จะเป็นแบบ Push Start นะครับผมเหยียบเบรกนะครับผมกดปุ่ม Start ได้เลยนะครับ นะครับมีไฟสองเท้าให้นะครับผมด้านล่างนะคู่หน้านะครับผม เครื่องยนต์เดินนิ่งเรียบนะครับผมไม่มีสวิงไม่มีกระพือสตาร์ทที่เดียวติด น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับนี่นะครับไม่มีไอนะครับ นี่ยังไม่ได้เปิดแอร์นะฮะเป็นรอบต่ำอยู่นะครับผมเก้าร้อยรอบนะฮะ ฟังเสียงปลายท่อนิดนึงนะครับ นี่ครับปลายท่อสวยๆเลยสเตนเลสนะครับไม่มีสวิงไม่มีกระพือนะครับ ครับถัดไปเดี๋ยวเรามาดูแดชบอร์ดนะครับผมไม่มีเอ่อ เอ บี เอส Airbag Show นะครับ เปิดแอร์นะครับ วิทยุต่างๆก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับผม volume ขึ้นลงนะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ นี่นะครับ ก็ความร้อนฝั่งซ้ายนะฮะส่วนน้ำมันอยู่ฝั่งด้านขวานะครับผมแล้วก็มีเป็นเข็มไมล์วัดรอบเป็นแบบดิจิตอลแล้วนะครับผม นะครับก็ใช้งานปกตินะฮะอัตราเร่งต่างๆครับผม โหมด Econ Mode นะครับผมเปิดปิดได้นะครับเป็นรูปใบไม้นะครับ ประมาณนี้ครับโอเคครับถัดไปเดี๋ยวเราไปดูระบบ ไฟฉุกเฉินนะฮะเดี๋ยวผมจะ test ไฟฉุกเฉินแล้วก็ไฟหน้าให้นะครับผมเปิดไฟตัดหมอกให้นะครับ ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะครับฝั่งด้านขวาติดนะครับ ไฟเลี้ยวหน้าซ้ายนะครับไฟเลี้ยวหน้าขวานะครับผมไฟตัดหมอกนะครับผม ไฟพาหมากติดพร้อมกันหมดเลยนะฮะซ้ายขวานะครับ ติดสมบูรณ์นะฮะระบบไฟ ฝั่งด้านซ้ายนะครับผมกระจกมองข้างนะครับ ด้านท้ายนะครับหรี่นะครับผม นะครับติดหมดเลยนะครับแล้วก็ไฟสองแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ติดนะครับ สีขาวนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมใครที่กำลังมองหารถ SUV ห้าที่นั่งนะฮะปี สองพันสิบแปด นะครับผมจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับผมได้มือเดียวป้ายแดง เล่มสวยด้วยนะครับผมแต่ว่าติดลิขสิทธิ์เรื่องชื่อที่อยู่ผมไม่ไม่สามารถให้ดูได้แต่ว่าเล่มเดิมไม่ไม่ชำรุดสูญหายซื้อสดเลยคันนี้ไม่เคยผ่านไฟแนนซ์ด้วยนะครับผมที่ลูกค้าซื้อมาก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามติดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะหารถดีๆแบบนี้นะสวยๆแบบนี้มานำเสนออีกนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนิดนึงนะครับรับรองว่าท่านจะได้ไม่พลาดรถดีๆสวยๆจากทาง SM AUTO CAR นะครับผมซื้อรถอุ่นใจนะครับผมมั่นใจที่ SM AUTO CAR วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบาย